ลูกบุญธรรมก็ดูแลเราเวลาที่เราเจ็บป่วยหรือว่าเราที่เราไม่มีใครเขาอยู่ข้างๆเราตลอดแต่ว่า เขาเวลาเราเป็นอะไรเขาไม่ค่อยอยู่กับเราอะ
ไม่ผมรออยู่บ้านตลอดเลยผมไม่ได้แบบทิ้งแต่คือพี่แอร์ทิ้งผมผมก็งงมาก
จุดแตกหักมันจะเป็นเรื่องผู้หญิงด้วยหลายๆอย่างอะค่ะ
ไม่มีครับผมบอกนะมือที่สามไม่มี ก็คือมีปัญหาหลายๆเรื่องก็คือ พี่เอต้องใช้เงินเยอะด้วยต้องจ่ายโหเดือนหนึ่งคือต้องจ่ายเป็นแสนนะ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งบัตรเครดิตทั้ง อะไรเงี้ยแชร์ค่าแชร์ค่าหวยนู่นนี่นั่นก็นั่นฮะใช้จ่ายแบบ
คือเจตนาคืออยาก
ตามของเขาแต่คือที่เห็นคือพี่เอคือกลับมันเลยกลับคำหมดเลย
เอาหลักความเป็นจริงเนาะถ้าใครมีแฟนนะคะเลิกกับแฟนแล้วนะคะทั้งดาวด้วยทั้งผ่อนด้วยมาตลอดเลิกกันแล้วจำเป็นต้องส่งต่อกันไหมคะดูแลมาทั้งชีวิตแล้วดังนั้นเนี่ยพอถึงวันหนึ่งที่เราต้องไปจากบ้านนะคะเอ๊ะก็ออกให้
ก็บอกกับพี่เอสร้างครอบครัวด้วยกันนะซื้อบ้านซื้อรถคืออยู่ด้วยกันไม่นั่นแต่คือไปมามันไม่ใช่ไง
ก็คือต่างคนต่างเลิกกันไปเลยอะค่ะเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปของการที่น้องไม่ได้มีเราคนเดียวน้องเที่ยวทุกอย่างอะค่ะเราว่าเราก็ไม่ก้าวก่ายดีกว่า
ผมก็งงอยู่ดีหนีผมไปกับลูกบุญธรรมเขาแหละสองคน
คือลูกบุญธรรมพี่เอก็คือเป็นน้องฟ้าคอยดูแลเราทุกอย่างนะคะเราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเขาคิดอะไรอยู่นะคะคนเราคบกันมันเป็นแฟนกันลูกบุญธรรมก็ส่วนลูกบุญธรรมแฟนก็ส่วนแฟนมันต้องแยกแยะคนเราอะถูกปะคะ คนเรามันก็รักคนละแบบรักลูกบุญธรรมก็รักแบบหนึ่งรักแฟนมันก็รักอีกแบบหนึ่ง
หนึ่งวันคือผมอ่ะมีปากเสียงกับพี่เอ เรื่องที่แบบเหมือนลูกบุญธรรมอ่ะกับเพื่อนลูกเพื่อนนะฮะ มาที่บ้านแล้วคือเหมือนพูดว่าเหมือนผมเอาผู้หญิงขึ้นรถที่มหาลัยแต่คือจริงไม่ใช่ ผมก็เลยอธิบายว่าไม่ใช่นะนี่นั่นผมก็เลย เหมือนตัดใจเหมือนบอกกับพี่เอเลยว่าผมไม่ชอบฟ้านะฟ้าคือลูกบุญธรรมเขาแหละ ผมเลยบอกให้เลือกระหว่าง ลูกบุญธรรมกับผม เกิดลูกบุญธรรมอยู่ที่บ้านผมจะไม่อยู่
มันเลือกไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าลูกบุญธรรมก็ดูแลเราเวลาที่เราเจ็บป่วยหรือว่าเราที่เราไม่มีใครเขาอยู่ข้างๆเราตลอดแต่ว่า เขาเวลาเราเป็นอะไรเขาไม่ค่อยอยู่กับเราอ่ะเขาก็เที่ยวของเขาไปตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย จุดแตกหักมันจะเป็นเรื่องผู้หญิงด้วยหลายๆอย่างอะค่ะเรื่องเที่ยวเขาด้วยหลายๆอย่าง
เราเคยจับได้คาหนังคาเขาไหมคะ
จับก็ไปปราบมาแล้วที่ออกข่าวบ่อยๆที่กาญจนบุรีไปปราบมาแล้วที่ลานเบียร์ด้วยอะไรหลายๆอย่าง
ไม่มีครับ ผมบอกนะมือที่สามไม่มี มือที่สามไม่มี ผมก็งงอยู่ดีหนีผมไปกับลูกบุญธรรมเขาแหละสองคน
สำนึกบุญคุณฉันบ้างไหม
ผมก็เป็นเด็กซื่อๆฮะ
สักครั้งที่ผ่านมา
ก็บอกกับพี่สร้างครอบครัวด้วยกันนะซื้อบ้านซื้อรถคืออยู่ด้วยกัน
นึกถึงเวลาที่เธอปวดร้าวฉันทำเพื่อใคร
ผมก็เป็นเด็กซื่อๆฮะหลงคารมเขานี่นั่นนะ
จะโดนเขาฟ้องไหมอะ
แล้วแต่คนจะเชื่อ
สาธุขอให้เจอคนดีสักครั้งเถอะนะคะขอสักครั้งเดียวในชีวิตดักก่อนตายก็ได้อะ
ก่อนตายก็ได้
เออจริง